วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับเป็น MITSUBISHI นะครับตัว PAJERO Sport นะครับอันนี้เป็นตัว 2.4 GT นะครับเป็นตัวพรีเมียมนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับคันนี้เป็นปี 2016 นะครับเลขไมล์เนี่ย50,000 กว่ากิโลนั่นเองนะครับบอกแล้วว่าฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง 50,000 กว่ากิโลนะครับของเรามีการตรวจเช็คแล้วนะครับเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับตัวเรื่องเลขไมล์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆกันเลยเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับตัวด้านหน้านะครับโคมไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นไฟใสสวยงามนะครับก็จะมีตัวโครเมียมตัดกลางนะครับเป็นโครเมียมเนี่ยจะลงไปถึงตัวกันชนเลยนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับถึง4จุดด้วยกันนะครับด้านหน้านะครับตัวไฟก็จะมีตัวไฟ daylight อยู่ด้านในนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวเลยนะครับซึ่งสวยงามเลย ตัวกันชนหน้านะครับสังเกตนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหมด6จุดนะครับมีด้านในด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างกันชนนะครับจะมีอย่างละ2นะครับด้านทั้ง2ฝั่งเลยนะครับก็คือ ทั้ง2ฝั่งเนี่ยฝั่งละ3ก็เป็น6ตัวพอดีนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเดิมๆนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับอันนี้ก็สวยงามอย่างที่เห็นนะครับมีบันไดด้านข้างนะครับ ติดมาให้แล้วนะครับหรือเปิดประตูเป็นโครเมียม4บานนะครับไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับมีมาให้ครบนะครับ แบบด้านหลังนะครับก็สวยอย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมด6จุดด้วยกันนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับมีมือเปิดประตูโครเมียมนะครับ ตัวนี้สังเกตนะครับตัวไฟนะครับจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับ สำหรับภายในนะครับอาจจะมอมแมมนิดนึงนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับก็จะเป็นตัว เก้าอี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวเบาะภายในก็ได้เป็นสีดำนะครับสำหรับตัวปาเจโร่นะครับ โซนหน้านะครับดูเรียบร้อยดีนะครับ สำหรับเบาะแถวกลางนะครับก็สวยงามนะครับอย่างที่เห็นนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับภายในก็ดูดุดันนะครับข้างนอกเป็นสีขาวนะครับตัวแอร์นะครับจะมีถึง3แถวด้วยกันนะครับ มีของแถวหลังด้วยนะครับ สำหรับตัว Pajero นะครับจะมีตัวจอทีวีซ่อนอยู่นะครับตัวนี้ก็จะมี จอทีวีพับได้นะครับแล้วก็มีตัว ใส่ตัวเป็นซีดีได้เลยนะครับในตัวเองนะครับตัวนี้ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 55,000 กว่ากิโลนั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าไม่มากนะครับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับมีระบบ cruise control นะครับก็จะมีตัวเกียร์พวงมาลัย paddle shift ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะสามารถควบคุมกล้องได้ด้วยนะครับสังเกตเนี่ยปึ๊บ ตัวกล้องจะมีทั้งหมด4จุดเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวานะครับมีครบหมดนะครับ ก็จะมีตัวเกียร์ถอยหลังมีเรียบร้อยหมดนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิได้นะครับอิสระซ้ายขวานะครับฟังก์ชันก็ค่อนข้างครบครันเลยนะครับ คอนโซลกลางครับดูสวยงามนะครับทำมาดูสวยงามเลย ก็จะมีตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ2ล้อ4ล้อสามารถปรับได้หมดนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับราคา 99,000 บาทเท่านั้นเอง
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับหาอยู่นะครับคันนี้นะครับเป็น MITSUBISHI นะครับ PAJERO Sport นะครับตัว 2.4 GT Premium นะครับ ปี 2016 เลขไมล์เนี่ย 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับอย่างที่ผมแจ้งไว้แล้วนะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับตัวเลขไมล์เรามีการตรวจเช็คแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์โทรนะครับที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ